ประกายไฟจากสนามโลก Dramatic Curious กลางกระแสข่าวโลกที่ร้อนระอุสองมหาอำนาจกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้งเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศก้องเขาจะเก็บภาษีสินค้าจากจีนถึง100%ส่วนสีจิ้นผิงผู้นำแดนมังกรตอบกลับอย่างเยือกเย็นว่าจีนพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของตนจนถึงที่สุดเหมือนเวทีโลกกำลังจะกลายเป็นสนามต่อสู้ครั้งใหม่ที่ไม่มีเสียงปืนแต่มีเสียงของเศรษฐกิจสะท้อนก้องทั่วทุกทวีปสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายกำลังแย่งชิงกันไม่ใช่เพียงตลาดสินค้าแต่คือสิ่งที่เรียกว่าแร่หายากทรัพยากรเล็กจิ๋วในดินแต่ทรงพลังจะ ณเปลี่ยนโลกได้ทุกเครื่องมือเทคโนโลยีตั้งแต่โทรศัพท์รถยนต์ไฟฟ้าจนถึงอาวุธล้ำสมัยล้วนต้องพึ่งโลหะเหล่านี้ราวกับเป็นหัวใจของยุคใหม่ที่ไม่มีใครกล้าขาดมันไปได้แม้แต่วันเดียว ไอช่วงใกล้10 ปีที่ผ่านมาจีนกให้ปลัสสั่งสมพลังด้วยการควบคุมห่วงโกชการฟลิไตรหายาไกตบทังคำทะนงกลกชาเกมวยงัดชันทวงโกรังกังกาในปรูปกลายปันเอชาขานังไกหลังพลังที่ไอมีไอคารทาเดที่อีไมชรัตอเมริกาเมียคอนโอลีลำนายกลอับตึงกิมคูเอวัตถุดิบชักคูเอขังไรนิโอดีไอมัมมีทางกลูเอเคมูเอทรัมป์ประกาศภาษีสูงสุดเรากาเบกหากำลังโกยประกายไฟสกังกชูเอทีรวันลูกไอหมนักวิคราทาวลตังตาอังคำทำไว้ทักคริงกลุนิคูเอการตรึงเกพูเอพลปราโอยคันทางการคารูเอเอปนการปิดชักสงครามเอสรัสเกชรอุเปบใบมัชินตบดวิธอีคาเมกีบขมวาหักชรัตดินหนามอาตรการนีทาอิปปักกิงชัดบักลับด้วยวิธีที่เฮมาสมลายเปรตเซริมชับไทยพระเอรหายาไกไม้ดิวายหังทลังหาไกเชนยูไอทุกชีวิตประจำวันตั้งไกโตทร์ซับตีถวยยูไอจนทวงรับใบฟ้าที่ซึ่งสว่างไกนบานตลาดหุ่นทเวเอจีริมสนายหุนักลังทุมบางส่วนอันทุนชักชีนายละหันมามนังภูมิภาคอุเวนดักนิตลาดปรับเตาลังเกเพียงเกลกันยัดปริยากาสคลับตัวเงครีดำตังนงชากันฟายูไอฮิทุกไฟรูดีวายมวยสงักสงสนามอลทังไกใบมีทางยูนิงไกดีกไอ อันนี้ฟักนวงเกสิงชาครุงวจิงตัมกว่าการเจรจากับปักกิ่งยังมีโอกาสเอตังควนอยู่กับคาร์ตับสันขังกีกไฟขณะที่ชินยามวาลุกบลิวอินสนามขังชรัตไทเอลวัตยคำสนาเอตไมปด้วยฟลังเกมวยเนกมมาครุกที่ไอมีไอครีเมเฟียฟุนคริงไฟไอการ์ดสู้ที่ด้วยมวยนาตาเวลคฟาซีไอทคริงคุยสังครามฟูเอขบคุมนักเงตคอนโอลิโอลไกไมสุดวีอาวุธีกไทเป็ดสู้กันด้วยทราฟยากไรลักมูลฟูตีทเวไอรหายาไกนมวยเอปรีเบสมวยฟูตีทเวฮาวายเชงอลกิวไคมหากวันหนวงชิมปิดปรอตุสงชรัตชสรังเกครุเองอินฟลังการรุเอดาเวทีเมดยังไงไรละหักชรัตบดวิมาตรการกีดกังคันสูงกลเชลูเอพูนทีการคายสรีตรังไกไหนเฮดีนัติหลายเปรตกำลังเกเตรียมทเวพูเอกนีที่สงครามนี้ลุกลามชริงกีอีปูเนริมฮานาอิบซามอดูบิวเชมูเองไงในฟริกาไอเตกาฮลีไอเตริมสรางคลังสอัมรนังวัตถุดิบสุนยอร์กำลังหุตเวงการชัดตังฟันมิตรฟลังงาในมาทุกขันตังรัวอลคลังสงครามอีชายเมมูเอเนดิมีกตาย ไอคำถามสำคัญคุยเปรตเซลกยังไงที่ชายุนยูตรึงไงในสนามเนียมูเวไอรหายากลายเปนสเนลเวดขนังสรสกิชลเกราเชปเนพียังฟอูช่วยตามไกรชรวยชักลายเป็นฟูเอลเทียคายชังไวละหาชนังทางสรังคงค In fa yukrang ai hini khue pi yang chuderim tengka ngrue ngraw sengkramai hayak. Ekem amnach ti ai miesi yang rebidait mi aireng sansai thue antueng thukmu molkai la thuk prethst ngelue kwa chayuan yuben fangaidch nang snames rest kich ti kamlang pathuchu en yang cha blas eten.
เกมลึกของสองมหาอำนาจ บนโต๊ะเจรจาที่ดูเหมือนสงบ มีเพียงคำพูดสั้นๆ แต่แฝงแรงปะทะเท่ากองทัพหนึ่งกอง สหรัฐอเมริกาและจีนกำลังเดินหมากในเกมที่ไม่มีใครบอกได้ว่าใครนำอยู่ ทุกฝ่ายรู้ดีว่า แร่หายากไม่ใช่สินค้าธรรมดา แต่มันคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงอำนาจยุคเทคโนโลยี ผู้ใดควบคุมได้ ผู้นั้นกำหนดกติกาของโลก สหรัฐใช้กลยุทธ์ลดความเสี่ยง ด้วยการดึงบริษัทเทคโนโลยีออกจากจีนบางส่วน ย้ายโรงงานไปเวียดนาม ไทย อินโดนีเซีย หรือแม้แต่เม็กซิโก เป้าหมายไม่ใช่เพียงลดการพึ่งพา แต่คือการแยกห่วงโซ่การผลิตออกจากอิทธิพลของปักกิ่ง ขณะเดียวกันวอชิงตันยังออกมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูง โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง เพื่อป้องกันไม่ให้จีนพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธ หรือระบบปัญญาจำลองที่ล้ำหน้าเกินไป ฝั่งจีนเองไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาเลือกตอบกลับด้วยแนวทางพึ่งพาตนเอง และเร่งสร้างระบบเศรษฐกิจที่ไม่ต้องพึ่งตลาดสหรัฐ เริ่มจากการพัฒนาโรงงานผลิตชิปในประเทศ การสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาด รวมถึงการตั้งเครือข่ายการค้าภายในเอเชียให้แน่นแฟ้นขึ้น สิ่งเหล่านี้คือการเตรียมโลกอีกใบที่ไม่ต้องหมุนรอบดอลลาร์ ทั้งสองฝ่ายกำลังใช้แร่หายากเป็นอาวุธเชิงสัญลักษณ์ จีนถือครองการผลิตมากกว่า 3 ใน 4 ของโลก หากพวกเขาตัดการส่งออกเพียงไม่กี่ชนิด โลกตะวันตกจะหยุดหมุนในทันที เพราะแร่เหล่านี้คือหัวใจของอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียม เครื่องบินรบ และรถยนต์พลังงานใหม่ ทรัมป์รู้ดีว่าการบีบทางภาษีอาจสร้างความเจ็บปวดระยะสั้นให้จีน แต่การควบคุมวัตถุดิบคือขุมพลังที่ทำให้ปักกิ่งยังคงได้เปรียบในระยะยาว เบื้องหลังการขู่ตอบโต้และถ้อยคำรุนแรง มีเกมจิตวิทยาซ่อนอยู่ สหรัฐต้องการสร้างความเชื่อว่าตนยังเป็นศูนย์กลางของโลก ส่วนจีนต้องการแสดงให้เห็นว่า ต่อให้ถูกบีบเพียงใด ก็สามารถยืนหยัดได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร การปะทะนี้จึงไม่ใช่เพียงสงครามการค้า แต่คือการทดสอบศักดิ์ศรีของสองอาณาจักร ในเวทีระหว่างประเทศ หลายประเทศพยายามหาจุดยืนที่ปลอดภัย ญี่ปุ่น เลือกสะสมแร่หายากสำรองอินเดีย เร่งเปิดเหมืองภายในประเทศ ส่วนยุโรปเริ่มวางแผนสร้างพันธมิตรพลังงานใหม่ เพราะทุกคนรู้ดีว่า หากปล่อยให้สงครามยืดเยื้อ โลกอาจเข้าสู่ภาวะชะงักทางเทคโนโลยี เศรษฐกิจโลกจึงกลายเป็นสนามที่เต็มไปด้วยเส้นทางลับ มีทั้งพันธมิตรที่แอบต่อสายเจรจา และคู่แข่งที่จับตาโอกาสในเงามืด ขณะเดียวกัน บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายแห่ง พยายามรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองฝั่ง เพื่อไม่ให้ถูกกลืนหายไปกับแรงสั่นสะเทือนของสงครามเศรษฐกิจ ความลึกของเกมนี้อยู่ตรงที่ว่าไม่มีใครสามารถถอยได้ สหรัฐไม่อาจยอมให้จีนครองเส้นทางเทคโนโลยี ส่วนจีนก็ไม่ยอมให้ตะวันตกควบคุมเสบียงวัตถุดิบของตน ทุกการเคลื่อนไหว เหมือนบทหมากรุกที่วางอย่างระมัดระวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าเสี่ยง หากพลาดเพียงก้าวเดียว ทั้งระบบเศรษฐกิจโลกอาจล้มเป็นโดมิโน นักเศรษฐศาสตร์บางคนเปรียบว่า นี่คือสงครามเย็นรูปแบบใหม่ ที่ไม่มีผนังเบอร์ลิน และไม่มีสนามรบ มีเพียงห่วงโซ่อุปทานโลหะหายาก และข้อมูลมหาศาลเป็นเครื่องมือชี้ชะตา เมื่อใดที่จีนชะลอการส่งออกแม้เพียง10%ตลาดโลกก็สั่นสะเทือนทันที เพราะนั่นหมายถึงการหยุดเดินของโรงงานนับพันทั่วโลก แต่ในความมืดนั้นยังมีแสงบางอย่าง ประเทศขนาดกลางและเล็ก เริ่มมองเห็นช่องว่างของโอกาส หากสามารถดึงดูดการลงทุนจากทั้งสองฝั่งโดยไม่เลือกข้าง ก็อาจกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรุ่นใหม่ของโลกได้ ไทย เวียดนาม และมาเลเซีย จึงเริ่มแข่งขันกันด้วยนโยบายภาษี สิทธิประโยชน์ และแรงงานคุณภาพ ทว่าเบื้องหลังโอกาสนี้ยังมีคำถามใหญ่ที่ไม่มีใครตอบได้ว่า ความขัดแย้งครั้งนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร หากสหรัฐยังคงเพิ่มมาตรการกดดัน และจีนยังยืนหยัดไม่ยอมถอย โลกจะเหลือพื้นที่ให้ประเทศอื่นขยับตัวอีกหรือไม่ เกมลึกของสองมหาอำนาจจึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางเศรษฐกิจ แต่คือบททดสอบของความอดทนและปัญญา โลกกำลังดูว่าฝ่ายใดจะพลาดก่อน และในขณะเดียวกัน ประเทศที่อยู่รอบสนามก็ต้องรีบตัดสินใจว่า จะยืนอยู่ตรงกลางอย่างระวัง หรือจะใช้จังหวะนี้สร้างเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง เสียงในเงามืดของตลาดโลกราวกับกระซิบว่านี่คือเพียงการเริ่มต้น เพราะเกมของสองยักษ์ยังอีกยาว และทุกประเทศเล็กต้องเรียนรู้ที่จะอ่านใจพวกเขาให้ได้ ก่อนที่แรงคลื่นของสงครามนี้จะซัดมาถึงหน้าประตูบ้านตนเอง แรงสะเทือนถึงอาเซียนเมื่อยักษ์ใหญ่สองฝั่งโลกเริ่มออกหมัดใส่กัน แรงสั่นนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่ทะเลจีนหรือฝั่งแปซิฟิก แต่กระเพื่อมมาถึงภูมิภาคอาเซียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คลื่นแห่งการย้ายฐานการผลิตและการปรับห่วงโซ่โลหะหายากกำลังปะทะเข้ากับภูมิภาคนี้เต็มแรง ประเทศที่เคยเงียบสงบกลายเป็นเวทีใหม่ของการแย่งชิงโอกาสทางเศรษฐกิจ เวียดนามเป็นประเทศแรกที่รับแรงกระแทก พร้อมเสียงปรบมือจากนักลงทุนต่างชาติ โรงงานอิเล็กทรอนิกส์และโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่ เริ่มย้ายสายการผลิตจากจีนไปตั้งที่นั่น เมืองอุตสาหกรรมเกิดขึ้นรวดเร็วเหมือนดอกเห็ดหลังฝน ชาวบ้านเปลี่ยนอาชีพจากชาวนาเป็นแรงงานสายเทคโนโลยี ความหวังใหม่ของประเทศหนึ่งจึงถูกสร้างจากแรงกดดันของสงครามการค้า อินโดนีเซียเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า รัฐบาลเร่งพัฒนาเหมืองนิกเกิลและโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ไฟฟ้า หวังจะกลายเป็นศูนย์กลางวัตถุดิบแห่งอาเซียน เสียงเครื่องจักรดังขึ้นทั่วเกาะสุลาเวสี เหมือนคำประกาศว่า โลกกำลังหมุนมาทางนี้แล้ว มาเลเซียเดินเกมในเงียบแต่หนักแน่น พวกเขาดึงดูดบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ส่งสัญญาณให้เข้ามาตั้งโรงงาน พร้อมขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อลดต้นทุนการนำเข้าแร่หายาก บรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคจึงคึกคักอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทุกประเทศต่างรู้ดีว่า นี่คือโอกาสครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษ ส่วนประเทศไทยที่อยู่ใจกลางอาเซียน กลับเผชิญความท้าทายที่ซับซ้อนกว่า ใจหนึ่งต้องการใช้จังหวะนี้ดึงการลงทุนเข้าประเทศ แต่อีกใจก็ต้องรักษาความสมดุลระหว่างสองขั้วอำนาจ เพราะไทยพึ่งพาทั้งตลาดสหรัฐและจีนอย่างใกล้ชิด การตัดสินใจผิดเพียงก้าวเดียว อาจทำให้เสียทั้งสองทาง รัฐบาลพยายามผลักดันโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก เพื่อสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ในอนาคต ทั้งยานยนต์ พลังงานสะอาด ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และพลังงานหมุนเวียน แต่เมื่อสงครามแร่หายากปะทุต้นทุนวัตถุดิบก็พุ่งสูงขึ้นทันที นักลงทุนเริ่มชะลอแผน ขณะที่โรงงานหลายแห่งต้องปรับสูตรการผลิต เพื่อรับมือความผันผวน ภาพในห้องประชุมของบริษัทข้ามชาติเต็มไปด้วยคำถามว่า ไทยยังมั่นคงพอหรือไม่ ไทยพร้อมรับแรงสั่นจากมหาอำนาจหรือยัง เพราะการย้ายฐานผลิตต้องใช้เงินมหาศาล และความเสี่ยงจากสงครามภาษี อาจทำให้ผลกำไรหายไปในพริบตา แต่ในอีกมุมหนึ่ง แรงสั่นสะเทือนนี้กลับกลายเป็นสัญญาณเตือนให้ไทยเริ่มคิดใหม่ โลกที่เคยหมุนรอบโรงงานขนาดใหญ่กำลังเปลี่ยนเป็นโลกของนวัตกรรมและพลังสะอาด ประเทศที่ก้าวทันเทคโนโลยี จะเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจยุคใหม่ หากไทยสามารถปรับตัวได้เร็ว อาเซียนอาจไม่ใช่เพียงเวทีรอง แต่จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของห่วงโซ่การผลิตโลก เสียงเครื่องบินในสนามบินอู่ตะเภากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ โครงการลงทุนจากญี่ปุ่นและเกาหลี เริ่มหันมาสนใจพื้นที่นี้มากขึ้น เพราะไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ครบกว่าเพื่อนบ้าน มีทั้งท่าเรือ ถนน และพลังงานที่มั่นคง หากบริหารได้ดี ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของภูมิภาคในยุคหลังสงครามการค้า ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้าน ก็เป็นแรงกระตุ้นให้ไทยต้องเร่งเครื่องให้ทันเวียดนามมีแรงงานหนุ่มสาวราคาต่ำ อินโดนีเซียมีเหมืองนิกเกิลขนาดใหญ่ มาเลเซียมีระบบโลจิสติกส์ที่แข็งแรง ส่วนไทยมีข้อได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์และเสถียรภาพทางสังคม หากรู้จักประสานจุดแข็งเหล่านี้ ไทยสามารถดึงดูดการลงทุนจากทั้งสองขั้วโดยไม่ต้องเลือกข้าง สิ่งที่น่าจับตาคือการเกิดขึ้นของแนวคิดใหม่ในภูมิภาคที่เรียกว่า เศรษฐกิจร่วมรอด ประเทศอาเซียนเริ่มจับมือกันเพื่อสร้างห่วงโซ่การผลิตภายในภูมิภาคเอง เพื่อลดการพึ่งพาจากมหาอำนาจทั้งสอง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นเอกภาพทางเศรษฐกิจที่แท้จริง แต่เส้นทางนี้ไม่ง่าย เพราะยังมีแรงดึงจากภายนอกอยู่เสมอ จีนพยายามขยายอิทธิพลด้วยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่สหรัฐเดินหน้าผลักดันข้อตกลงการค้าเสรีรูปแบบใหม่ ทุกประเทศในอาเซียนต้องเลือกว่าจะรับมือกับแรงดึงดูดนี้อย่างไร เพื่อไม่ให้กลายเป็นเพียงสนามทดลองของยักษ์ใหญ่ ท้ายที่สุดแรงสะเทือนจากสงครามแร่หายากได้เปิดตาให้ภูมิภาคนี้เห็นว่า โอกาสและความเสี่ยงเดินมาด้วยกันเสมอ ประเทศที่อ่านเกมทันจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลง ประเทศที่ลังเลจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อาเซียนจึงต้องไม่เพียงยืนอยู่ตรงกลาง แต่ต้องรู้จักขยับในจังหวะที่โลกกำลังสั่น และคำถามที่ยังลอยอยู่ในอากาศคือ ไทยพร้อมหรือยังที่จะใช้แรงสะเทือนนี้เป็นแรงผลัก หรือจะปล่อยให้มันกลืนเราไปพร้อมกับกระแสโลกที่ไม่มีวันย้อนกลับ ไทยในวงล้อมของพลังแร่ กลางความวุ่นวายของสงครามเศรษฐกิจโลก ประเทศไทยเหมือนยืนอยู่กลางทางแยกแห่งชะตา เสียงคำถามเริ่มดังขึ้นทั่วสังคมว่า แรงสั่นจากแร่หายากจะกระทบเราอย่างไร เพราะเมื่อแร่ชนิดหนึ่งสามารถพลิกอำนาจของโลกได้ มันก็ย่อมสั่นสะเทือนถึงเศรษฐกิจไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก โรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หลายแห่ง เริ่มปรับแผนการผลิตวัตถุดิบที่เคยสั่งจากจีนส่งมาช้ากว่ากำหนด บางบริษัทต้องเร่งหาทางนำเข้าใหม่จากแหล่งอื่น แม้ต้นทุนจะสูงขึ้นกว่า20%ผู้ประกอบการบ่นว่า สายการผลิตเหมือนหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ส่วนแรงงานก็หวั่นว่า โรงงานอาจลดรอบการผลิตหากสถานการณ์ยืดเยื้อ ขณะเดียวกันภาคยานยนต์ไทยที่เคยภูมิใจในชื่อฐานการผลิตระดับโลก ก็กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ต้องใช้แม่เหล็กถาวรและแร่หายากเป็นส่วนประกอบหลักกำลังกลายเป็นความท้าทายใหม่ หากจีนลดการส่งออกหรือปรับราคาขึ้น ไทยจะผลิตรถได้อย่างไร ในเมื่อวัตถุดิบหายากกว่าเดิมหลายเท่า นักเศรษฐศาสตร์หลายคนเตือนว่า หากแร่หายากกลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจจริง ไทยจะกลายเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะเรานำเข้ามากกว่า 80%จากจีน นั่นหมายความว่าเพียงการตัดสินใจเล็กน้อยของปักกิ่ง ก็สามารถทำให้โรงงานไทยหยุดเดินได้ทั้งสาย ในตลาดการเงิน เงินบาทเริ่มอ่อนค่าลง เมื่อข่าวสงครามภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนทวีความรุนแรง นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และย้ายเงินไปถือสินทรัพย์ปลอดภัย ค่าเงินที่เคยนิ่งเริ่มสั่น เหมือนคลื่นในวันลมแรง ธนาคารกลางต้องจับตาทุกฝีมือคำพูดของผู้นำโลก เพราะประโยคเพียงหนึ่งจากทรัมป์หรือสีจิ้นผิง ก็สามารถสั่นราคาหุ้นไทยได้ในชั่วพริบตา แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นด้านลบ หากมองให้ลึกกว่านั้น ไทยกลับมีจุดได้เปรียบหลายอย่าง ที่อาจกลายเป็นโอกาสในวิกฤตครั้งนี้ เรามีทำเลที่อยู่กึ่งกลางเส้นทางการค้า มีท่าเรือที่เชื่อมต่อทั้งมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก และมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกว่าหลายประเทศในภูมิภาค หากไทยปรับนโยบายให้ถูกจังหวะ เราอาจกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการแปรรูป หรือรีไซเคิลแร่หายากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทต่างชาติเริ่มหันมาศึกษาความเป็นไปได้ในการตั้งโรงงานรีไซเคิลในไทย เนื่องจากค่าแรงยังแข่งขันได้ และระบบไฟฟ้ามีเสถียรภาพ รัฐบาลเองก็กำลังพิจารณาออกมาตรการสนับสนุนการลงทุนด้านเทคโนโลยีสะอาด เพื่อดึงดูดทุนจากประเทศที่ต้องการลดการพึ่งพาจีน หากทำได้จริง ไทยจะไม่เพียงเป็นผู้บริโภควัตถุดิบ แต่จะกลายเป็นผู้สร้างคุณค่าจากทรัพยากรที่โลกต้องการ ในอีกด้านหนึ่ง พลังงานหมุนเวียนและระบบไฟฟ้าของไทย เริ่มกลายเป็นเวทีสำคัญการผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดในประเทศ ต้องอาศัยวัตถุดิบที่มีส่วนผสมของแร่หายากเช่นกัน หากราคาพุ่งสูง โครงการโซลาร์เซลล์และกังหันลมจะต้องใช้เงินมากขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลต่อเป้าหมายการลดคาร์บอนในอนาคต นักพัฒนาเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยจะเดินไปทางไหนระหว่างความมั่นคงทางพลังงาน กับความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม บรรยากาศในตลาดแรงงานเองก็เริ่มเปลี่ยน แรงงานรุ่นใหม่จำนวนมากหันมาสนใจด้านเทคโนโลยีสีเขียวและวิศวกรรมวัสดุ มีการเปิดหลักสูตรเกี่ยวกับแร่หายากและพลังงานทดแทนในหลายมหาวิทยาลัย เพราะทุกคนรู้ว่า อนาคตของเศรษฐกิจไทยจะขึ้นอยู่กับความเข้าใจในทรัพยากรชนิดนี้ เมื่อมองภาพใหญ่ เศรษฐกิจไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างโอกาสกับความเปราะบาง หากเรายังพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศเดียว ความเสี่ยงจะสูงจนไม่อาจควบคุมได้ แต่ถ้าไทยเร่งสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีรีไซเคิลและการจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ก็อาจเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนให้กลายเป็นแรงผลัก คำถามที่สำคัญในเวลานี้จึงไม่ใช่ เราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ แต่คือเราจะใช้ผลกระทบนั้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร เพราะในโลกที่เปลี่ยนทุกนาที ประเทศที่รอดไม่ใช่ประเทศที่แข็งแรงที่สุด แต่คือประเทศที่ปรับตัวเร็วที่สุด ท่ามกลางวงล้อมของพลังแร่หายาก ไทยยังมีทางเลือกอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะกล้าเดินหรือไม่ เพราะบางครั้งโอกาสไม่ได้มาพร้อมความมั่นคง แต่มาพร้อมความสั่นไหว หากมองให้ทะลุผ่านความกลัว เราอาจเห็นแสงแห่งการเปลี่ยนผ่านที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของสงครามเศรษฐกิจโลก บทสรุปของสนามอำนาจ โลกกำลังหมุนเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครสามารถถอยกลับได้อีกต่อไป สงครามแร่หายากที่เริ่มจากการขู่ขึ้นภาษีระหว่างสองผู้นำได้ขยายกลายเป็นเกมอำนาจที่ครอบคลุมทั้งเทคโนโลยี พลังงาน และเศรษฐกิจระดับโลก เส้นแบ่งระหว่างการค้าและความมั่นคงเริ่มเลือนราง ความร่วมมือกลายเป็นการระแวดระวัง และคำว่าอิสระทางเศรษฐกิจกลับมีราคาที่สูงกว่าที่ใครคาดคิด ในความเงียบของห้องเจรจาระหว่างประเทศ ทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่า แร่หายากไม่ใช่เพียงทรัพยากรธรรมดา แต่เป็นเหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงโลกยุคใหม่ โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง รถยนต์หนึ่งคัน ดาวเทียมหนึ่งดวง ล้วนต้องอาศัยโลหะที่ซ่อนอยู่ในดินเพียงไม่กี่กรัม แต่มันกลับกำหนดเส้นทางของมหาอำนาจทั้งโลกได้ เหมือนจักรวาล เศรษฐกิจที่หมุนด้วยเศษผงเล็กๆ ที่มีค่ามหาศาล สหรัฐอเมริกาใช้มาตรการภาษีและการควบคุมเทคโนโลยีเป็นอาวุธ จีนใช้การจำกัดการส่งออกและเครือข่ายห่วงโซ่การผลิตเป็นเกราะป้องกัน ขณะที่ประเทศอื่นต้องหาทางรอด ภายใต้แรงดึงจากทั้งสองขั้วโลก จึงไม่ใช่สนามรบของกองทัพ แต่เป็นสนามพลังที่มองไม่เห็น เต็มไปด้วยความกลัว ความระแวดระวังและการวางหมากที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยมีมา ในมุมของประเทศไทย ภาพทั้งหมดนี้คือกระจกสะท้อนว่า ความมั่นคงทางทรัพยากรไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป หากแร่หายากคือหัวใจของเทคโนโลยีโลก ที่ไม่มีมันจะหยุดเต้น แล้วไทยที่พึ่งพาการผลิตและการส่งออกจะเดินต่ออย่างไร ถ้าไม่มีวัตถุดิบที่จำเป็นเหล่านี้คำตอบอาจอยู่ที่การสร้างพลังจากภายใน การลงทุนด้านเทคโนโลยีรีไซเคิล การวิจัยวัสดุทดแทน และการสร้างระบบนิเวศเศรษฐกิจที่หมุนเวียน ให้เกิดจริง ไม่ใช่เพียงคำพูด ในเอกสารนโยบาย การพึ่งพาทรัพยากรของผู้อื่น คือจุดอ่อนที่เห็นชัดในทุกวิกฤต ไทยจึงต้องหันมาพัฒนาทรัพยากรของตัวเองอย่างมีทิศทาง ในโลกที่ทุกประเทศพยายามถือครองสิ่งหายาก ไทยควรถือครองสิ่งที่หายากยิ่งกว่า นั่นคือวิสัยทัศน์ระยะยาว และเอกภาพของชาติ เพราะวิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวเลขนำเข้าหรือการส่งออกเพียงอย่างเดียว แต่คือการสร้างอำนาจต่อรองให้ประเทศ มีน้ำหนักบนเวทีโลก เมื่อเรารู้คุณค่าของทรัพยากร เราจะรู้ว่าทางรอดไม่ได้อยู่ที่การสะสม แต่คือการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยั่งยืนที่สุด ภาคเอกชนต้องเริ่มมองข้ามผลกำไรระยะสั้น และหันมามองภาพใหญ่ของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีสีเขียว พลังงานสะอาด และอุตสาหกรรมรีไซเคิล คือทางรอดที่แท้จริงของเศรษฐกิจไทย ขณะที่ภาครัฐต้องกล้าเปิดพื้นที่ใหม่ให้การลงทุนในนวัตกรรมและการวิจัย ไม่ใช่เพียงรอการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก สิ่งที่น่าจดจำคือทุกวิกฤตมีจังหวะของโอกาสเสมอ หากไทยสามารถใช้แรงสั่นจากสงครามแร่หายากเป็นแรงกระตุ้น เราอาจกลายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ เพราะเรามีทั้งโครงสร้างพื้นฐานพลังงานที่มั่นคง และคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ เพียงแต่ต้องได้รับทิศทางที่ชัดเจนจากผู้กำหนดนโยบาย อนาคตของไทยจะไม่ถูกตัดสินด้วยการเผชิญหน้า แต่ด้วยความสามารถในการสร้างสมดุลโลก อาจแบ่งเป็นสองขั้ว แต่ไทยต้องยืนอยู่ตรงกลาง ด้วยความมั่นใจ รักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่าย โดยยึดประโยชน์ของชาติเป็นศูนย์กลาง เพราะในสงครามแห่งผลประโยชน์ ไม่มีพันธมิตรที่แท้จริง มีเพียงผู้ที่รู้จังหวะของการยืนให้มั่น และในท้ายที่สุด เมื่อมองกลับไป สงครามแร่หายากได้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งแก่ทุกประเทศว่า อำนาจไม่ได้อยู่ที่การมีมากที่สุด แต่อยู่ที่ใครเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่มากกว่า โลกใบนี้ไม่ได้ต้องการผู้ครอบครองทรัพยากรเท่านั้น แต่ต้องการผู้ที่รู้จักใช้ทรัพยากร เพื่อสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยี มนุษย์ และธรรมชาติ เสียงของนักเศรษฐศาสตร์บางคนกล่าวไว้ว่า วิกฤตคือบททดสอบของสติปัญญา และนี่อาจเป็นเวลาที่ไทยต้องพิสูจน์ว่า ความเป็นกลางไม่ได้แปลว่าการนิ่งเฉย แต่คือศิลปะแห่งการยืนหยัดอย่างชาญฉลาด ในสนามที่ทุกฝ่ายต่างขยับหมากอย่างไม่หยุดหย่อน
เมื่อยักษ์ใหญ่ยังต่อสู้กันไม่จบ โลกยังสั่นสะเทือนต่อไป แต่สำหรับไทยนี่อาจเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการเขียนเรื่องราวใหม่ของตัวเอง เรื่องราวของประเทศที่ไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร แต่เลือกจะเป็นพลังแห่งความสมดุลในยุคที่โลกไร้ศูนย์กลาง